นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุนันตุพนตัวเยนเทวาสังฆสมันตัง ดูราเทพยดาเจ้าทั้งหลายภายบนมีอินทาธิราชเจ้าเป็นเขาเป็นประธาน กับทั้งโสภพมตนทาริมุงวิมานเลืองเดชพระจันทร์พระอาทิตย์เจ้าตนวิเศษใสแสง พระจันทนเยี่ยงหึงหงตนลัสนีนังหุงเมหาภาราหูอาสิลินทา ตนมืดฟ้ามูนาทั่วเวหาตนทะเลวิวิมานปราสาทในอาในทั้งอากาศทั้งเท่าจักตุโรกบาล สถิตในวิมานทั้งสี่คือพญาอัฏฐพญา วิทะพญาวิรูปักขะพญากุเวรุราชเจ้าเป็นเขาเป็นเงาแห่งเทวดาเจ้าทั้งหลาย อันใหญ่ยังโยผู้ผาสัตตบัวรพันจึงมาพร้อมกันถวายบาททั้งพญานาคราชเพื่อนฟังนาทีหลวง ปวงกุมพันและเลี้ยงลำตวนพร้อมพำจักสู่วิญญาณตนทาวิมานแทมพอกับพระเจ้าพระเจ้าหอนาดีนางธรณีนอนแนะนำ ตวนทุกท่านนางน้อยเมขลาอันหักษาในมนุษย์สุดแห่งเมืองคนในวังพ้นและยันน้ำท่วมเทนธรรมในหินผา ในยันนายันกว้างเขตฟองทองปัทมีบกครณีและยอมยาทุ่งเลงนามานิคะนิโคดโพสี ทั้งเจดีย์แก้วกู้ตนสถิตอยู่ในประเทศราชธานีในเมืองจันทบุรีและลานช้างกวงลีลำเลือกวงไหลตีเพีย เหนือผาใดและผาดังกวมพามสัง ฟังสายขึ้นกรุงศรีอโยธยากำไฟขวาคือเด่นแก้วเป็นเขตตนในประเทศแห่งอ่อนอาณา เทพยดาเจ้าทั้งหลายตนหักษาอย่างพระธาตุบนมบรมเจดีย์ศรีสถานหลวงเป็นเขาเทพยดาเจ้าตนหักษา ยังจตุปทาพระพระบาทผู้นำหลอดอาจน้องหานหลวงกับทั้งปวงเทพยดาเจ้า ตนหักษาบรมศาสนาในขอบเขตทัศสีมา ขออัญเชิญเทวดาเจ้าทั้งหลายจงสถิตมาลีลามาประสุมชุมนากันสถานีเพื่อฟังคำผู้ข้าทั้งหลายจะกล่าวทุกตนทุกองค์ก็ข้าเทินสัพเพเทวาสัจ จักตังอารัธนังกะโลมา ภรินตวานเมตังสเมตาปะทัน ตังอวิกิตะคิตะปริตังพนัน ตุ สักเคกาเมจรูเปคิริขตเตจันทริเค วิมา เน ทีเประเทจะคาเมตรุวนะคาเนเกหะวัตุมิเกเต ภุมมาจยันตุเทวาชลกวิสเมยะขะคันทัปนาคา ติสันตาสันติเจยังมุนิวาจรังสาธุโวเมสุรันตุ ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทวดาทั้งหลายซึ่งสิงสถิตอยู่ในสวรรค์ชั้นกามภพชั้นโลมภพ สิงสถิตอยู่บนยอดเขาและหุบผาทั้งที่มีวิมานในอากาศ และภูมิเทวดาทั้งหลายซึ่งสิงสถิตอยู่ในทวีปในรัฐในหมู่บ้านบนต้นไม้ในป่าชักในเหย้าและในเรือน และเลือกสวนไร่นาตลอดทั้งเหล่ายักษ์เหล่าคนทันเหล่านาคาทั้งหลายผู้เป็นสาธุชนซึ่งอยู่ในบนน้ำ บนบกและที่ลุ่มและที่ดอนจงมาชุมนุมกันขอเชิญฟังคำพระมุนีเจ้าอันประเสริฐ สาธุพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณคุณบิดาคุณมารดาคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์คุณน้ำคุณลมคุณแดดคุณฝนคุณพระเจ้าวนะคุณปัจเจกะคุณพระแม่ธรณี คุณพระแม่คงคาคุณพระฤาษีนาลัยคุณพระฤาษีนารอดคุณพระฤาษีตาไฟคุณพระฤาษีมหาลัยคุณพระฤาษีแสนโกฏขอไหววอนสิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดินอันมีพระอินทร์พระพรหมพระยายมราชตลอดถึงพญาครุฑพญานาคและท้าวจักโตโรกบาลทั้งสี่ และผู้มาเจ้าที่ทั้งหลายผู้ปกปักรักษาคุ้มครองเคหสถานที่อยู่ทำความเพียรเจริญภาวนาอันมีเทพบุตรเทพธิดา ให้ความเมตตาและยินดีด้วยการกระทำความเพียรเจริญภาวนาทุกคำเช้าเป็นนิจจิตเสียงตลอดถึงเทพผู้คุ้มครองภพทั้งสี่ ผู้ปกปักรักษาจักรวาลทั้งแปดทิศสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในหมื่นโกฏจักรวาลและแสนโกฏจักรวาลและอนันตจักรวาล ขอเชิญท่านเจ้าครูทั้งหลายโปรดให้ความเมตตาข้าพเจ้าผู้กระทำความเพียรปฏิบัติธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงได้มีความเปลี่ยนไป อย่าได้มีความเป็นไปในทางทุกทางเสื่อมพร้อมไปด้วยภัยพิบัติศัตรูหมู่มารอย่าได้มาทำลายข้าพเจ้าในเวลาปฏิบัติธรรม ทำความเพียรพร้อมจิตบททั้งหลายจึงได้เป็นไปด้วยอัตยาศัยแห่งการปฏิบัติให้สมบูรณ์และยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญ อิปิติโสภควาข้าข้าพเจ้าขอยกมือสิบสิบนิ้วขึ้นเหนือระหว่างคิ้วอันงามสง่า ข้าพเจ้าขออาราธนาคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าอีกทั้งคุณบิดามารดาคุณครูประชาอาจารย์คุณพระฤาษี ดาบสคุณ <coughs> องค์ทวยเทพเทวดาทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ในบริเวณนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญท่านลงมาเป็น ประธานพรเป็นสักขีพยานในการ ข้าพเจ้าขออาราธนาคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าอีกทั้งคุณบิดามารดาคุณครูประชาอาจารย์คุณพระฤาษีดาบส อีกทั้งนางพจน์และ นกวิทยาธรอีกทั้งเทพเทวดาผู้เป็น เจ้าฟ้าจงเสด็จมาประสิทธิ์ประสาทประสานพรให้แก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าขออัญเชิญพระมหาเทพเทวาทั้งหลายทั่วพื้นปฐพีพระฤาษีทั้งร้อยแปดองค์มาช่วยดลบันดาลด้วยสรรพสิทธิวิทยาคุณครูบา อาจารย์ทั้งหลายสถาพรกรรมสิทธิ์ให้แก่ข้าพเจ้าณกาลบัดนี้ด้วยเทอญ อิปิติโสภควาข้าพเจ้าขออัญเชิญสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอยู่เหนือเกล้าและเหนือพรหมขออัญเชิญพระพรหมเสด็จมาอยู่บ่าซ้ายขออัญเชิญพระนารายณ์เสด็จมาอยู่บ่าขวาขออัญเชิญพระแม่คงคา เสด็จมาเป็นน้ำลายขออัญเชิญพระพายเสด็จมาเป็นลมปากขออัญเชิญพญานาคเสด็จมาเป็นสร้อยสังวาล ขออัญเชิญพระการเสด็จมาเป็นดวงใจขอจะข้าพเจ้าจะทำการสิ่งใดพูดใดภายใดอย่าได้ไม่เบียดเบียนวิทาอย่าได้ประมาทพลาดพลั้งขออัญเชิญพระครูแต่หนหลัง ขออัญเชิญครูพระฤาษีทั้งร้อยแปดองค์ อาเตชะ อันเลิศล้ำ ขอท่านจงมาช่วยอำนวยชัยให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด พุทธังประสิทธิมหาประสิทธิธัมมังประสิทธิมหาประสิทธิสังฆังประสิทธิมหาประสิทธิอิทธิฤทธิอิทธิฤทธังอิทธิประสิทธิประสิทธิ ภวันตุเมภวันตุเต นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะ กายวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาพญานาคอนันตนาคราชวิสุทธิเทวาภูเชมิ ทุติยมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาพญานาคอนันตนาคราชวิสุทธิเทวาภูเชมิตติยมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาพญานาคอนันตนาคราชวิสุทธิเทวาภูเชมิ กายวาจาจิตตังอหังวันทา นาคานามนางพญานาคินีอุสานันตวดีวิสุทธิเทวีปูเชมิ ทุติยมปีกายวาจาจิตตังอหังวันทานางพญานาคินีอุสานันตวดีวิสุทธิเทวีปูเชมิตติยมปีกายวาจาจิตตังอหังวันทานางพญานาคินีอุสานันตวดีวิสุทธิเทวีปูเชมิเมตัญจะมหาราโพปิโยนะคะคันธปริตัง ขอยกข้าพเจ้าขอยกมือขึ้นเหนือระหว่างคิ้วทั้งสิบนิ้วประนมน้อมเหนือเกศาขออัญเชิญองค์ปู่จอมนาคาเสด็จมาประทับปราสาทพร พญาอันตนคราชจอมนาคาทั้งแม่ย่าอุสาอนันตวดีนาคีผู้ยิ่งใหญ่ เราลูกหลานนั้นมาขอพรชัยได้โปรดใสให้พ้นความทุกข์ทน บังเกิดโชคบังเกิดลาภในบัดดลเพื่อได้พ้นหนี้สินสิ้นทั้งปวง ขอธูปนี้จงปรากฏสีแดงสดเป็นตัวเลขเฉดเช่นนั้นเป็นเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ ด้วยเทอญ อุกานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวากาสปิเสียนุภโวเมตจิตปสิทธิเมวากาสปิเสียนุภโวเมตจิตปสิทธิเมวากาสปิเสียนุภโวเมตจิตปสิทธิเม วากาสปิเสียนุภโวเมตจิตปสิทธิเมวากาสปิเสียนุภโวเมตจิตปสิทธิเมวากาสปิเสียนุภโวเมตจิตปสิทธิเม วากาสปิเสียนุภโวเมตจิตปสิทธิเมวากาสปิเสียนุภโวเมตจิตปสิทธิเมวากาสปิเสียนุภโวเมตจิตปสิทธิเม ข้าพเจ้าขออัญเชิญปีเสีย อันศักดิ์สิทธิ์ สัตว์ห้าชนิดนั้นประกอบหัวมังกรทรงอำนาจเท้าพระบาทกรงเล็บสิงโตทรงพลัง ลำตัวกวางร่ำรวยพร้อมชื่อเสียงปีกอินทรีโบยบินแก่งกล้า ส่วน หางเหมือนแมวในตาทิพย์ กายหารคือเงินทองโปรดลงมาประสิทธิ์ประสาทพรให้โชคลาภมากมายไหลมากองทั้งเงินทองมากมีเป็นสีเทินสาธุข้าพเจ้า <coughs> ขออัญเชิญองค์ ปู่อนันตนาคราชและองค์ย่าอุสานันตวดีพร้อมทั้งปีเสียเศรษฐีน้องเศรษฐีพี่มารวย โปรดประทานพรให้โชคให้ลาภงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ เป็นเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวตรงๆจงปรากฏ ให้เห็นถ้าใคร เห็นคลิปนี้ เห็นคลิปนี้ เห็นตัวเลขแล้วก็ใครเชื่อและศรัทธาก็ช่วย อนุโมทนาสาธุเพื่อปลดหนี้ปลดสินร่ำรวยไปด้วยกันด้วยเทินสาธุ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 รวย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  ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาหุนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมหิสัพพา สัพเพตังปุณณังสัพพทังสัพเพเทวาอนุโมทันตุสัพ พะสันติสิทธิยาทานังทวันตุสัทธาสีลังลักขังสัพพทาภาวตา ภาวนาภิรตาหุนตุขัจฉันตุเทวตาคตาสเพพุทธาภรปตาปเจกานันจะยังสัพ พะลังอาหันตานันจะเตเชนะลักขันตุสัพ พันธามิสัพพโส ขอสัพพะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงประสบทุกข์จงพ้นจากทุกข์ที่ประสบภัยจงพ้นจากภัยที่ประสบความโศกจงพ้นจากความโศกเท่าเสียเถิด และเหล่าเทวดาทั้งหลายทั้งปวงจงได้อนุโมทนาซึ่งบุญสมบัติอันข้าพเจ้าทั้งหลายได้สร้างสมไว้แล้วเพื่อความสำเร็จแห่งสมบัติทั้งปวงเทินมนุษย์ทั้งหลายจงให้ทานด้วยใจ ศรัทธาจงรักษาศีลและยินดีในการเจริญภาวนาตลอดกาลทุกเมื่อเทวดาทั้งหลายที่มาชุมนุมกันแล้วขอเชิญท่านกลับเถิด พระพุทธเจ้าทั้งหลายล้วนทรงพลังทั้งหมดกำลังทั้งหมดกำพลังกำใดกำลังใดแห่งพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายและกำลังใดแห่งพระอรหันต เจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าขอผูกรักษาไว้ด้วยเดชแห่งกำลังนั้นด้วยประการทั้งปวง อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ